พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะแนะนำร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับร้านนี้ที่เราจะแนะนำในวันนี้เป็นร้านอาหารเกาหลีที่มีสี่สาขา
อืม
ชื่อว่าร้านจากึ่นซอกนะครับแฟนรายการเราเรามีโปรโมชั่นด้วยนะบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World รับส่วนลดทันทีค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถใช้ได้ทั้ง สี่ สาขาเลยนะครับผม
และโปรโมชั่นหลักของทางร้านนะครับอิ่มอร่อยกับเมนูใหม่ครับทงโอจีออเจงบันจาจังกับเมนูโทองจีออจำปงในราคาพิเศษครับปกติ สี่ร้อยสี่สิบ บาทลดไปเลยเหลือเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับจากึนซอกร้านอาหารเกาหลีรสดั้งเดิมเปิดมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปีกับ สี่ สาขาภายใต้คอนเซปต์ The Taste of Original Korean จาจังมยอนมาเริ่มต้นความฟินกับเมนูจาจังมยอนเมนูบะหมี่ซอสดำหมูตัวเด็ดเจอกับบะหมี่เส้นสดแล้วมันลงตัวจริงๆจำปงบะหมี่ซุปซีฟู้ดที่จัดเต็มมาแบบยกแก๊งทั้งหมึกหอยลายและกุ้งทันซูยุกหมูทอดซอสใสเปรี้ยวหวานสไตล์จีนที่แค่ได้กลิ่นก็อดใจไม่ไหว กันพุงกิไก่ทอดซอสส้มหวานอีกหนึ่งเมนูที่ถ้าได้ลองแล้วต้องกลับมาซ้ำแน่นอนบุญมันดูเกี๊ยวต้มสไตล์เกาหลีทุกโต๊ะต้องสั่งมาพาดูบูบับเมนูข้าวราดซอสแดงเต้าหู้หมูสับเสิร์ฟมาคู่กับซุปจำปงฟินสุดๆ
อย่าลืมนะครับจากึ่งซอกนะครับ
ครับ
ต้องไปอุดหนุนให้ได้สี่สาขามีโปรด้วยนะครับบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ของพ่อลูกล่องเหงเนี่ย
เล่งหง
เขาจัดส่วนลดค่าอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด
ติดตามได้ตามช่องทางนี้เล
เอ
ย